สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมเราเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละสามคู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยกเจ็ดสิบเจ็ดฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอังคารนะครับต้องยอมรับว่าคืนนี้ฟุตบอลน้อยมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเข้าสู่โปรแกรมทีมชาติก็อาจจะเลือกเอาเป็นบอลเช้าเลยนะครับมาจาก สองลีกก็แล้วกันนะครับแต่เริ่มที่เจ็ดโมงเช้า เจ็ดโมงครึ่งเช้าวันพรุ่งนี้บอลลีกโคลอมเบียครับมิเลียนาลอสอันดับสิบหกจะเปิดบ้านเจอกับอเมริกาเดกาลีอันดับสิบสี่ทั้งสองทีมมีสิบสี่แต้มเท่ากันมิเลียนาลอสเนี่ยบุกแพ้นาซองนาวล่าสุดมา ศูนย์สอง นะครับตัวหลักมีมอสเกราคาสโตเอสปิโนซาเฮอร์ตาโดแล้วก็เลโอนโดคาสโตเป็นตัวรุกในขณะที่อเมริกาเดกาลีครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับเอ็งบีกาโดมา หนึ่งหนึ่ง นะครับมีบารอสปูเอตาลูซูมี่หน้าเป้าเป็นหลุยลามอสนะครับนัดแรกที่เจอกันเสมอ ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านอเมริกาเดกาลีครับก่อนเกมเขามองมิเลียนาลอสเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านแม่แต่ว่าฟอร์มนี่พอๆกันนะครับพี่เจนมองว่ามีโอกาสออกเสมอครับวัดใจอเมริกาเดกาลีทีมเยือนจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับ คู่ต่อมาไปที่เวลาหกโมงเช้านะครับไปดู อขออภัยไปที่เวลา เจ็ดโมงครึ่งก็แล้วกันนะครับไปดูบอลลีกของบราซิลเซลบีครับโกยาสจะเปิดบ้านเจอกับ ซี อาร์ บี โกยาสมีห้าสิบเอ็ดแต้มเกมล่าสุดบุกเสมอกับโวต้ามา ศูนย์ศูนย์ นะครับรายานกับชาชาติดโทษแบนลงไม่ได้ตัวหลักก็จูนินโยราเฟลแล้วก็แอนเชโมรามอนเจอกับ ซี อาร์ บี สี่สิบสาม แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะอาไวมา หนึ่งศูนย์ นะครับตัวหลักก็ดาต้าเบลมอนเต้มิคาเอลกองหน้าเป็นเทียกินโยนะครับนัดที่แล้วยิงประตูชัยเจอกันเกมแรก ซี อาร์ บี เปิดบ้านชนะ สองศูนย์ ก่อนเกมเขามองโกยาสเป็นต่อนะครับโกยาสเนี่ยเสมอมาสามเกมติดจริงๆยังลุ้นแชมป์ได้นะครับเลื่อนชั้นในขณะที่ ซี อาร์ บี แพ้สลับชนะเกมนี้เล่นในบ้านโกยาสมีโอกาสเอาคืนครับวัดใจโกยาสเจ้าถิ่นจะเปิดบ้านเบียดได้อย่างน้อยหนึ่งประตูปิดท้ายที่เวลาเดียวกันนะครับไปดูโบตาโฟโกจะเปิดบ้านเจอกับเปซานดูสองทีมท้ายตารางนะครับโบตาโฟโกยี่สิบเก้าแต้ม เกมล่าสุดบุกแพ้คอริติบ้ามา ศูนย์สอง นะครับตัวรุกก็มีโจนาธานโรบินโยอเล็กซานเดร์เชซุสในขณะที่เปซานดูจมบวยมียี่สิบหกแต้มนะครับเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับคุเอบ้ามา หนึ่งหนึ่ง รีเวอร์ซันติดโทษแบนลงไม่ได้นะครับสามแนวรุกก็จะเป็นมาริซิโอมาลอนดักกลาสกองหน้าเป็นเดนิลสันนัดแรกเจอกันเปซันดูเปิดบ้านชนะ หนึ่งศูนย์ นะครับก่อนเกมโบโตฟาโกเป็นต่อเล็กน้อยครับเอาง่ายๆฟอร์มแย่ทั้งคู่นะครับเปซันดูนี่จมบวยเพียงแต่ว่ามากระเตื้องขึ้นในสองเกมหลังในขณะที่โบโตอาโบตาโฟโกเนี่ยแพ้มาสามเกมติดเกมนี้มองว่ามีโอกาสออกเสมอครับซื้อสองมุมวัดใจเปซันดูจะบุกมาไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับสรุปสามคู่บอลเช้านะครับชอบไปที่อเมริกาเดกาลีโกยาสและเปซานดูนะครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซด์ก้อยครับสวัสดีครับ